สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยคุณครูวรรณภาช้างจวงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาตัวหารร่วมมาก โดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ ค่ะ การหาตัวหารร่วมมากโดยวิธีแยกตัวประกอบ ก็จะต่อยอดจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราเคยเรียนไปแล้วก็คือ การหาตัวหารร่วมมากโดยวิธีการหาตัวประกอบใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะลองมาเรียนเกี่ยวกับวิธีการหาตัวหารร่วมมากโดยวิธีการแยกตัวประกอบบ้างนะคะการหาตัวหารร่วมมากนะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างจำนวนที่หกและสิบสองนะคะ วิธีการทำก็คือเหมือนกับตอนที่เราแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณเลยนะคะ ก็คือโจทย์เขาบอกว่าให้หาตัวหารร่วมมากของหกและสิบสองวิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนนำหกมาแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณนะคะ หก สามารถแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณของจำนวนเฉพาะได้ เท่ากับ สองคูณสาม ใช่ไหมคะ เพราะ สอง และ สาม เป็นจำนวนเฉพาะที่คูณกันแล้วได้เท่ากับ หก นักเรียนยังไม่ลืมใช่ไหมคะ ต่อไป สิบสอง สิบสอง เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม สังเกตดูนะคะ จำนวนทุกจำนวนที่นำมาคูณกันเนี่ย จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นสองคูณสองได้ สี่ สี่คูณสามได้เท่ากับ สิบสอง เวลานักเรียนเขียนแล้วนักเรียนจะต้องตรวจคำตอบด้วยนะคะ ว่านักเรียนแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณแบบเนี้ย นักเรียนแยกถูกหรือเปล่านะคะ โดยวิธีการคูณของทุกตัวแล้วจะต้องได้เท่ากับ สิบสอง นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ตัวหารร่วมนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนสังเกตดูเนี่ยว่า จำนวนใดบ้างที่ซ้ำกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมตัวที่หนึ่งที่เราจะเจอเลยก็คือเลขสองใช่ไหมคะลูก อ่ะ ต่อไป ตัวหารร่วมตัวที่สองก็คือ อ่ะ นักเรียนมาดูนะคะ เลขสามใช่ไหมคะ เลขสามเป็นตัวหารร่วมเพราะว่าสามมันซ้ำกันอยู่ เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมตัวที่สองก็คือสาม ต่อไปนะคะ ตัวหารร่วมตัวที่สามก็คือให้นักเรียน นำตัวหารที่ซ้ำกันเนี่ยลูก คือสองกับสามใช่ไหมคะ นำมาคูณกัน นะคะ เพราะฉะนั้น สองกับสามนำมาคูณกันก็จะมีค่าเท่ากับหก เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมมากก็คือหก อ่ะ แล้วถ้า มันไม่มีจำนวนที่ซ้ำกันสองตัวล่ะ ก็คือถ้าซ้ำกันแค่ตัวเดียว นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าตัวหารร่วมมากก็คือตัวนั้น นะคะ ในกรณีที่ซ้ำกันแค่ตัวเดียว แต่ถ้าตัวหารร่วมมีตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะคะ นักเรียนก็ต้องนำตัวหารร่วมที่ซ้ำกันตั้งแต่สองตัวขึ้นไปเนี่ยมาคูณกันแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไม่มีตัวใดซ้ำเลย ก็คือมีแค่ซ้ำแค่ตัวเดียว นักเรียนก็ตอบไปเลยว่า เป็นจำนวนที่ซ้ำกันจำนวนนั้น หรืออีกกรณีหนึ่ง พอนักเรียนหาแล้วเนี่ย มันไม่มีตัวที่ซ้ำกันเลย ไม่มีตัวที่ซ้ำกันเลย นักเรียนจะตอบเท่าไหร่ นะคะ ในกรณีที่นักเรียนไม่เจอตัวที่ซ้ำกันเลย ให้นักเรียนตอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าหนึ่งหารจำนวนทุกจำนวนแล้วได้ลงตัว ใช่ไหมลูก อ่ะ เพราะฉะนั้นโจทย์ตัวอย่างในวันนี้นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างให้คือ การหา ตัวหารร่วมมากของหกและสิบสองเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับหกนะคะ ค่ะวิธีการคิดนะคะก็คือ การแยกตัวประกอบของหกและสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องหาตัวหารร่วมของหกและสิบสอง ซึ่งได้แก่ สองคูณ ขอโทษนะคะ ซึ่งได้แก่ สอง กับ สาม ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็นำสองและสามเนี่ยมาคูณกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ตัวหารร่วมมากใดที่มีค่ามากที่สุด ซึ่งเป็นคำตอบของหอรมอในข้อนี้ก็คือ สองคูณสาม มีค่าเท่ากับ หก ค่ะ ค่ะ เรามาสรุปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การหาตัวหารร่วมมาก โดยวิธีแยกตัวประกอบ ทำได้โดยแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณของทุกจำนวน จากนั้นเลือกตัวประกอบที่ซ้ำกันทุกจำนวนมาคูณกัน แต่ถ้ามีตัวประกอบซ้ำกันเพียงตัวเดียวนะคะ นักเรียนก็ใช้จำนวนนั้นเป็นคำตอบได้เลย คำตอบที่ได้ก็คือหอรมอนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเรื่องการหาตัวหารร่วมมากโดยวิธีการแยกตัวประกอบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ